นิทานเรื่อง การผจญภัยของข้าวปั้นในป่ารุ้งแสนวิเศษ ในเช้าวันหนึ่ง ข้าวปั้น ลูกสุนัขตัวเล็กแสนขี้สงสัย ตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงลมหวีดหวิวจากป่าหลังบ้าน ข้าวปั้นเห็นแสงสีรุ้งวูบวาบลอดออกมาระหว่างต้นไม้ เขากระดิกหางด้วยความอยากรู้อยากเห็น นั่นมันแสงอะไรนะ ต้องไปดูแล้วล่ะ เมื่อข้าวปั้นเดินเข้าไปในป่ารุ้ง ป่าทั้งป่าก็เปล่งประกายตระการตา ต้นไม้เป็นสีฟ้า ลำธารไหลเป็นสีรุ้ง และผีเสื้อทองบินส่องแสงระยิบระยับ ทันใดนั้น เสียงร้องขอความช่วยเหลือก็ดังขึ้น ช่วยด้วย ช่วยด้วยที ข้าวปั้นรีบวิ่งไปตามเสียง และพบกับนกฮูกน้อยโฮโฮ ปีกของโฮโฮถูกเถาวัลย์พันแน่น ข้าวปั้นบอกว่า ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะช่วยเอง เขาใช้ฟันงับเถาวัลย์จนขาด โฮโฮเป็นอิสระอีกครั้ง โฮโฮดีใจมาก ขอบใจนะข้าวปั้น ฉันจะพาเธอไปที่หัวใจของป่ารุ้ง ที่นั่นวิเศษมากเลย พวกเขาออกเดินทางด้วยกัน จนมาถึงสะพานเมฆฟูนุ่มที่ลอยอยู่กลางฟ้า ลูกเมฆตัวกลมๆลอยขึ้นมาพูดว่า หยุดก่อน ใครกันที่มารบกวนการนอนของเรา โฮโฮตอบอย่างสุภาพ เราขอโทษค่ะ เรากำลังตามหาหัวใจของป่ารุ้ง ขอข้ามหน่อยนะคะ ลูกเมฆหลีตามอง ข้ามได้ ถ้าตอบคำถามของเราถูก ลูกเมฆถามว่า อะไรเอ่ย ยิ่งแบ่งปันก็ยิ่งมากขึ้น ข้าวปั้นยิ้มแล้วตอบว่า ความรักไงล่ะ ลูกเมฆดีใจมาก ถูกต้อง สะพานเมฆจึงฟูนุ่มและปลอดภัยให้ทั้งคู่ข้ามไปได้ เมื่อถึงหัวใจป่ารุ้ง พวกเขาเห็นดอกไม้แสงดาวใกล้โรยลา แสงของป่าก็ค่อยๆมืดลง โฮโฮบอกว่า มีเพียงสิ่งเดียวที่ช่วยดอกไม้ได้ ก็คือเสียงหัวเราะแห่งความสุข ข้าวปั้นจึงเห่าห้องห้องพร้อมกระโดดตีลังกาอย่างตลก โฮโฮหัวเราะเสียงดังลั่น เสียงหัวเราะสะท้อนก้องไปทั้งป่า ทันใดนั้น ดอกไม้แสงดาวก็เปล่งประกายอีกครั้ง แสงสีรุ้งพวยพุ่งขึ้นฟ้า ป่ารุ้งกลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิม โฮโฮยิ้มกว้าง ข้าวปั้น เธอเก่งและใจดีมาก ขอบใจนะ ข้าวปั้นเดินกลับบ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข พร้อมบทเรียนว่า เมื่อเราช่วยเหลือผู้อื่น โลกก็สวยงามขึ้นเสมอ คติสอนใจนิทานเรื่องนี้ การช่วยเหลือผู้อื่น ความกล้าหาญและความปรารถนาดี สามารถทำให้โลกสดใสขึ้นได้เสมอ นิทานจบแล้วนะคะ ฝากเด็กๆทุกคนและผู้ปกครองทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์นิทานเรื่องนี้ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิทานเด็ก Kids Happy ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ